ป่วยอีก
ไอ้ล่าไอ้ล่าห้ามลอยมาแอบมาจั่งซี้อีกจักเทื่อบัดนี้เข้าใจบ่ มันจักทุ่มนี่ไอ้ล่ามาจั่งซี้ลุงโอ มันมืดมืด
ก็อีแม่มากินแล้วเนี่ยในตู้
ลุงโอตื่นขึ้นมาแบบนี้ มานั่งว่าอยู่เสียงขี้เปคือแคบแคบ หันไป เดี๋ยวมันเต้นออกจากเปคือกันล่ะ อาบน้ำไป ไปอาบน้ำไป
มันมีไปอาบนะ
ลุงโอก็บ่อยากจับนั่นล่ะ มันเป็นผู้หญิง
จีจีหัวจีหัวขาไปเอา
แม่ก็เมาเหล้าโอ้ยเนาะ ลุงโอก็บ่อยากลงดอกเดี๋ยวพ่อไอ้ล่าเห็น
มาโป้เลย
เออไปเอาแต่นำผู้บ่าวพงนั่นล่ะน้ำบ่อาบน่ะเขาสิมักอยู่บ่
ยายยายชายบอกว่าเห็นผู้บ่าวมาอยู่กับปืน ไอ้ดาวสวยกว่าดิฉันไอ้ดาวมีผู้บ่าวดิฉันไม่มีแต่ผู้บ่าวนะนาลำดับผู้บ่าวแค่นี้
ผู้บ่าวไอ้ล่าสวยซั่นบ่ หล่อซั่นบ่
น้องแมงช่วยไว้มันเป็นตะเต้ย
หล่อ หล่อ
สวยมันต้องเป็นผู้หญิงอัน ดอมันต้องเป็นผู้ชายจะพออันเอออันผู้ผู้บ่าวใครหนุ่มคนที่ชานะดำดำว่าอาบน้ำ
เบื่อเด้ไอ้ล่าหาแล้วน้ำบ่อาบน่ะสิเว้าผู้อื่นจั่งใด
ผู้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 ว่าไว้ด้านนะคะผู้ด้วย
หน้าขาวตุ้ยรวยแต่ว่าบ่อาบน้ำแต่ว่านิซ่าบ่อาบน้ำโอ้ไอ้ล่านี่บ่อาบน้ำ บ่เบื่อเด้ไปสิพาไปเบิ่งแจ่ว ไปเอาแจ่ว ไปเบิ่งภาพวิธีทำการเฮ็ดแจ่วนำปารี
ไปไปหาผู้บ่าวพูดมา
ฮะ
ผู้บ่าวพูดน้องเฮียนไม่ใช้ไปก๋วยเตี๋ยวอ่ะผู้บ่าวพูดน้องเฮียนไม่ตื่นไปก๋วยเตี๋ยว
พูดน่ะมืด บ่ หามืด สิไปเฮ็ดสิไปถ่ายเอาแจ่วไอ้ล่าไปนำลุงโอบ่ สิไปถ่ายคลิปเฮ็ดแจ่ว
อันเตอมือมือนี่อันมือมือขึ้นหน้าเลยอ่ะเอออันไอไอไอ้ด้านอยากขี่นอนเม็ด
ส่งมื้ออื่นนี้ ฮะ
อยากขี่นอนเม็ด
เหยียบขี้น้องเน็ต
อืม
อยู่ไส
น้องเฮียเดือนนี้
มื้อใด
อืม
โอ้ยเหยียบขึ้นมานี่ก็ซั่นถอดไว้ตาราง
แม่ได้แล้ว ไม่รู้ต่างอ่ะ เป็นยังคือมาเห็นหน้าคน
บ่เห็นแล้ว